สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้ลุงตุ้ยจะมาพาทำการทำปลั๊กไฟใช้เองแบบง่ายๆ ตามสไตล์ของเรานะครับ ก่อนอื่นลุงตุ้ยก็ขอแนะนำอุปกรณ์ก่อนนะครับ ก็จะมีเบรกเกอร์ 30 แอมป์ 1 ตัวนะครับ แล้วก็ปลั๊กไฟ 2 รูแบบ นี้ 5 ตัวนะครับ แล้วแต่เรานะครับ เราจะใช้กี่ตัว แต่ลุงตุ้ยใช้ 5 ตัวนะครับ ต่อไปก็จะเป็นเต๋าต่อสายไฟนะครับ ใช้ 1 ตัวนะครับ แล้วก็จะมีแผ่นอะคริลิกกว้าง 10 เซนติเมตร ยาว 17 เซนติเมตร นี่ 2 แผ่นนะครับ เป็นแผ่นอะคริลิก นะครับ แล้วก็จะมีขอบข้างๆก็คือ กว้าง 4 เซนติเมตร ยาว 10 เซนติเมตร 2 แผ่น นะครับ แล้วก็จะมี กว้าง 4 เซนติเมตร ยาว 10 เซนนี้ 2 แผ่นเหมือนกันนะครับอันนี้เป็นกรอบที่เราจะใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็จะมีสายไฟพอประมาณนะครับ ทั้งหมดนี้รวมกันแล้วจะออกมาเป็นอย่างไร ขอเพื่อนๆติดตามรับชมนะครับ เมื่อได้แบบนี้แล้ว เดี๋ยวเรามาทำพร้อมกันเลยนะครับ ก่อนอื่น ลุงตุ้ยก็ จะ ทำ กรอบตัวนี้ขึ้นมาก่อนนะครับ ก็คือแผ่นอะคริลิก เพื่อเป็นพื้นนะครับเพื่อเราจะวัดขนาดที่เราจะเอาปลั๊กต่างๆลงไปวางนะครับ เราก็ คำนวณตำแหน่งที่เราจะวางก่อนนะครับ นี่เราจะวางแบบไหนก็ได้นะครับ เพื่อนๆ แล้วแต่ตำแหน่งที่เราจะวางนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นทรงนี้ก็ได้นะครับ เมื่อได้แบบนี้แล้ว เราก็ กะขนาดดูก่อนนะครับ เมื่อได้ตำแหน่งที่เราต้องการแล้ว เราจะต้องมีฐานรอง ปลั๊กแต่ละตัวด้วยนะครับ เพื่อ ความสูงของมันจะเท่ากับขอบที่เราต้องการนะครับ แล้วก็เพื่อสายไฟที่มันสอดเข้ามาด้วย มันจะไม่น่าไปกับพื้นนะครับ มันจะลอยตัวขึ้นแบบนี้ แล้วเราก็ใช้กาวช้าง ติดเข้าไปทุกอันเลยนะครับ เราจะใส่กี่แผ่นก็ต้องใส่เท่ากันนะครับ นี่ ถ้า ปลั๊กตัวไหนมัน สั้นกว่าหรือมันเตี้ยกว่าให้เราเสริมได้นะครับ เมื่อได้แบบนี้แล้ว เราก็เอากาวติด ที่ฐานก่อนเลยนะครับ เราต้องวางตำแหน่งให้แน่นอนนะครับ เพื่อที่เราจะไปทำการมาร์กและก็เจาะรูนะครับ เมื่อเรากะเรียบร้อยแล้ว เราก็ต้องติดขอบเข้าไปก่อนนะครับ เพื่อที่เวลาเราวางมันจะไม่เบียด กับปลั๊กนะครับ นี่เราก็เอากาว ช้างหยอดเข้าไปแบบนี้นะครับแล้วก็วาง ให้ตั้งฉากเลยนะครับเราก็เล็งให้ดีแล้วก็วัด ให้มันตั้งฉากเวลาเราจะวาง ชิ้นต่อไปมันจะได้พอดีนะครับนี่แล้วเราก็เอากาวช้างหยอดขอบอีกรอบหนึ่งเพื่อให้มันแข็งแรงขึ้นนะครับ เราก็ประกอบไปแบบนี้เลยนะครับทุกด้านเลย นี่ แบบนี้นะ เพื่อนๆต้องใจเย็นๆนะครับค่อยๆวัดแล้วค่อยๆทำไป ตรงนี้เวลากาวช้างมันติดกับแผ่นอะคริลิกแล้วมันจะแน่นมากเลยนะครับ ถ้าจะแก้ไขนี่ก็คือต้องเสียเลยนะครับเพราะฉะนั้น ต้องกะให้ดีนะครับคำนวณให้แม่นแล้วก็ค่อยๆวัดเอาก็ได้นะครับเพื่อนๆ เล็งให้ดี มองให้แน่ใจแล้วเราก็ใส่กาวยึดเข้าไปแบบนี้นะครับ แบบนี้เลยก็จะออกมาประมาณนี้ ต่อมาเราจะต้อง ไอ้ข้างล่างเพื่อนจะแกะ กระดาษออกหรือไม่แกะก็ได้นะครับ แล้วแต่เรานะครับแล้วเราก็จะมาวางบนแผ่นที่ยังไม่ลอกกระดาษออกนะครับ เพื่อที่เราจะวัดแล้วก็ เจาะรูนะครับตามขนาดของปลั๊กที่เราต้องการนะครับ อันนี้เราก็ เอาดินสอขีด ให้เป็นร่องตามที่เรา มาร์กอย่างนี้เลยนะครับ นี่ขีดเอาไว้ นะครับว่าเดี๋ยวเราต้องไปเจาะนะครับ เราก็ทำทุกอันเลย จนครบตำแหน่งเลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ โอเค เมื่อได้แบบนี้แล้วเดี๋ยวเราต้องไปเจาะ รูเพื่อที่จะใส่ใบเลื่อยฉลุนะครับ ก็เลื่อยเข้าไป อันนี้ไม่ยากนะครับเพื่อนๆแต่ถ้าเพื่อนมีฝีมือก็ใช้ มีดคัตเตอร์แข็งๆก็ได้นะครับ ค่อยๆกรีดแต่ว่าลุงตุ้ยไม่ค่อยถนัดแบบนั้นนะครับ ต่อไปเราก็ต้องเจาะรูเพื่อจะใส่ใบเลื่อยนะครับ อยู่ใน ช่องที่เราจะเจาะนะครับ ระวังมือด้วยนะครับเพื่อนๆค่อยๆทำไปอย่างนี้นะครับ นี่เราก็ดูให้ครบถ้วน แล้วเราก็ไปเลื่อย มาให้หมดเลยนะครับก็จะออกมาประมาณอย่างนี้นะครับแล้วเราก็ลองเอาปลั๊กมาทาบดู ว่ามันหลวมไปหรือว่ามันใส่ไม่ได้เมื่อได้ตรงตำแหน่งที่ต้องการแล้วเรามาทาบดูเลยนะครับนี่แบบนี้ เพราะว่าเราหนุนพื้นให้มันเท่ากันแล้วมันก็จะออกมาประมาณอย่างนี้นะครับ มันจะมีอยู่ประมาณ ตัวหนึ่งที่มันเป็นปลั๊กเก่านะครับมันจะมีอยู่ตัวหนึ่งเพราะฉะนั้นตัวนั้นต้องเสริม เข้าไปอันหนึ่งนี่ตัวนี้นะครับเราก็เสริมขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งเพื่อที่จะให้มัน เท่ากันหมดเลยนะครับอันนี้ไม่ใช่ปัญหานะครับเราก็แก้ไขไป ตรงไหน ดูแล้วไม่เท่าเราก็เสริมได้แบบนี้นะครับ เมื่อได้แบบนี้แล้วต่อไปเราก็ ทำการ วาง เบรกเกอร์ลงไปแล้วก็ยึดกาวเลยนะครับเพื่อที่เราจะใส่สายไฟเข้าไปแบบนี้นะแต่ก่อนอื่นเราก็ต้องเจาะรูเพื่อเอาสายไฟขึ้นไปด้วยนะครับ ต้องเล็งให้ดีอันนี้เราก็ต้องใส่สายไฟเข้าไปเลย แบบนี้นะครับนี่แล้วเราก็ เล็งให้ดีเลยนะครับเพื่อที่เราจะเจาะรูเอาสายไฟออกมานะครับ ตอนนี้ ถึงขั้นตอนนี้เราก็ต้องยึดให้แน่นไปเลยนะครับนี่แล้วเราก็ทำการ กะให้ดีนะครับ แต่การที่เราจะกะเฉยๆไม่ได้นะเพื่อนๆเราจะต้องไปวางแนบกับรูที่เรา เจาะไว้ที่แผ่นด้วยนะครับ เพื่อที่มันจะลงตัวพอดีเลยอย่างนี้นะครับ เราก็คำนวณให้ดี วางให้ตรงก่อนนะครับ แล้วเราก็ หาตำแหน่งที่เราจะเจาะรูให้สายไฟมันโผล่ขึ้นมานะครับ นี่ เราก็ทำการเจาะรูเข้าไปแบบนี้2รูเลยนะครับ ให้พอดีกับสายไฟที่จะออกมานะครับ เราก็สอดสายไฟขึ้นมาแบบนี้ แบบนี้เลยนะครับ โอเคเมื่อได้แบบนี้แล้ว ตามตำแหน่งที่เราต้องการแล้วเราต้องทาบอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ เพื่อที่เราจะวางกาวลงไปแล้วมันจะอยู่กับที่เลยนะครับอันนี้ตำแหน่งนี้ลงตัวแล้วนะครับ เมื่อได้ตรงนี้แล้ว แต่ก่อนอื่นลุงตุ้ยก็ลืมบอกไปนะเพื่อนๆเราต้องเทสเบรกเกอร์ก่อนว่าเบรกเกอร์ตัวนี้ มันเป็นของเก่านะลุงตุ้ยเอาของมือสองมาใช้เราต้อง test ดูก่อนว่ามันจ่ายไฟหรือเปล่าถ้ามันเสียเราเอาไปติดเดี๋ยวมันจะแกะไม่ออกนะครับเราก็ทำการ test เลยนะครับ น้องๆหนูๆต้องระวังด้วยนะครับเพราะว่าไฟฟ้ามันอันตรายนะครับต้องมีผู้ใหญ่ดูแลด้วยนะครับ อันนี้มีไฟนะครับข้างล่าง ข้างบนมีไฟเข้าแต่ข้างล่างยังไม่มีจ่ายมาเพราะว่าเรายังไม่ได้ยกเบรกเกอร์ขึ้นใช่ไหมครับต้องไม่มีไฟนะครับ ถ้าไม่ยกเบรกเกอร์ขึ้นแต่มีไฟอันนี้ถือว่าใช้ไม่ได้นะครับนี่ยกขึ้นแล้วนะครับนี่ on เปิดแล้วจะต้องมีไฟนะครับน่ะมาแล้วนะครับ ไฟเข้ามาแล้ว อีกอันหนึ่งต้องไม่มีนะครับอย่างนี้คือใช้ได้เมื่อเรามั่นใจว่าใช้ได้แล้ว เราก็ต้องดึงปลั๊กออกนะครับทุกครั้ง เราอย่าทำพร้อมทั้งขณะที่เสียบไว้นะครับเราก็วางกาวลงไปเลยแบบนี้ มันก็จะอยู่ในร่องพอดีเลยนะครับอันนี้เป็นตัวที่เสริมขึ้นมานะครับมันเป็นปลั๊กเก่า มันต้องเสริมขึ้นมาเราก็วางตำแหน่งไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ วางลงไปแต่ตรงนี้ยังไม่ติดกาวนะครับเฉพาะปลั๊กแต่เบรกเกอร์ติดได้เลยนะครับ แล้วเราก็ทำการ ต่อสายไฟออกมาก่อนใช้สีเดียวกันให้มันอยู่ข้างเดียวกันก็ได้นะครับจะได้ ไม่สับสนนะครับลุงตุ้ยใช้สายลาย เป็นสีฟ้าแล้วกันนะครับ ลุงตุ้ยก็ใส่เข้าไปกับปลั๊ก1ตัว1ต่อ1เส้นนะครับแล้วเราก็ต้องทาบเอาไว้แบบนี้ คือการจัดระดับให้มันอยู่นะครับ เมื่อได้ตำแหน่งนี้แล้วนี่ดูนะ ลุงตุ้ยจะเขียนว่าตัว L ดีกว่ารูบนเนี่ยเป็นตัว L ส่วนรูข้างล่างนี้เป็นตัว N ก็คือนิวตันนะครับเป็นสีเทาแบบนี้นะครับ โอเค แล้วเราก็พันออกไปเพื่อที่ จะจัดไปสู่ปลั๊กตัวที่2แบบนี้นะครับนี่เพื่อนเห็นไหมครับ N กับ L นะครับแล้วก็วางแล้วก็ เอาตัวนี้โน้มขึ้นไปก่อนนะครับเพื่อที่จะไปเข้ากับเบรกเกอร์ มันก็จะจ่ายมาครบนะครับเป็นปลั๊กไฟที่ใช้งานได้แบบนี้เลย แล้วก็ขันน็อตให้แน่นนะครับ นี่เราก็ดูให้ดีนะครับมันก็จะเหลือรูอีกข้างละ1รูถูกไหมครับเพื่อที่เราจะโยงมาตัวที่2อย่างนี้นะครับ นี่เราก็ใส่เข้าไป แล้วก็บิดออกมานะครับ ออกข้างๆอย่าลืมนะครับ นี่ นิวตัน L นี่คือสายลายที่มีไฟนะครับ เราก็โน้มออกมาข้างที่เราจะติดตัวที่2แบบนี้นะครับ นี่เราก็เล็งให้ดีกดให้แน่น แล้วเดี๋ยวเราก็ใช้ปืนกาวยิงกาวได้แล้วครับตอนนี้ แต่เราก็ต้องเอา แผ่น ที่เราเจาะรูไว้มาทาบด้วยนะครับเพื่อให้เขาอยู่ในตำแหน่งรูที่เราต้องการนะครับนี่ ก่อนที่มันจะเย็นตัวลงเราทาบแบบนี้เลยนี่กดลงไปแล้วก็บังคับ นะครับกดให้ดีนี่มันก็จะอยู่ มันแข็งตัวแล้วนะครับ ต่อไปเราก็ทำอันที่2แบบนี้ นะครับ เราก็คำนวณให้ดี ว่าสายไฟจะใช้ประมาณไหนนี่เราก็ได้ละแล้วเราก็ทำการตัดเลยแบบนี้นะครับ ใจเย็นๆนะครับเพื่อนๆค่อยๆทำไปอย่างนี้นะครับ เราก็ทำการใส่เข้าไป สาย L สีฟ้าใช่ไหมครับ สายนิวตัน สี เทา นะครับแบบนี้ ต่อไปเราก็ ถัดมาเรื่อยๆนะครับเราโยงมาเรื่อยๆแบบนี้เลย ต้องใส่ให้แน่นหนาด้วยนะครับ พร้อมกับที่เราจะต้อง ยึดให้แน่นด้วยกาวเหมือนกันนะครับยึดไปก่อนนะครับ ถ้ามันหลุดหรือมันอะไรเราก็แก้ไขได้ง่ายๆแบบนี้นะครับนี่ มันก็จะลงตัวแล้วนะครับปลั๊กอันที่2ต่อไปก็คืออันที่3ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นอันที่3เนี่ย เราต้องเหลือ ข้างๆไว้ด้วยเพื่อที่เราจะวาง ขอบลงไปแบบนี้นะครับ ต้องเผื่อไว้ นะครับ ลายนิวตันต้องไม่หลงนะครับต้องเขียนเอาไว้ให้ดีนี่เป็นแถวเลยคือแถวบน เป็น สายลายก็ลายทั้งหมดนะครับ ข้างล่างเป็นนิวตันก็เป็นนิวตันทั้งหมดแบบนี้นะครับ เมื่อสุดขั้นตอนตัวที่3แบบนี้แล้วเราจะต้องเลี้ยวขึ้นไปข้างบน2ตัวใช่ไหมครับ เราก็ทำเหมือนเดิมต้องเขียนก่อนนะครับเพื่อที่เราจะไม่สับสนนะครับเราก็ต้องเขียนให้เรามองเห็นว่าเราจะวางไว้ตำแหน่งไหนแบบนี้นะครับ นี่ NL เราจะไว้ ช่วงบน เราก็ใช้สายสีเดียวกันอย่างนี้นะครับ ใส่เข้าไปไอ้2ตัวบนที่เหลือเนี่ยมันเป็นรุ่นแบบใช้น็อต ยึดนะครับก็คือต้องใช้ไขควงขันให้แน่นแบบนี้นะครับมันเป็น รุ่นเก่าแบบนี้2ตัวเราวางตำแหน่งให้ดีแล้วเราก็ จัดสายไฟให้พอเพื่อที่เราจะใส่เข้าไป ให้มันอยู่ในตำแหน่งที่แน่นด้วยนะครับพวกนี้ต้องขันให้แน่นเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะได้ ไม่เนี่ยตรงนี้เราต้องดูให้ดีนะครับว่า N หรือ L เราก็จัดเข้าไปมันจะได้ไม่สับสนนะครับ จริงๆแล้วมันก็อยู่ที่เราจะวาง ตำแหน่งนะครับว่า จะ N หรือ L แบบนี้อันนี้เราวางเองนะครับ นี่ตัวนี้ ที่เหลือเราก็ใส่เข้าไป นี่แล้วก็บิดเข้าไปอย่างนี้นะครับ ตัดให้พอดีนะครับอย่าให้มันยาวเกินหรือว่าสั้นไปนะครับเพื่อว่า รูที่เราเจาะไว้ที่แผ่นอะคริลิกด้านบนมันจะพอดีเลยนะครับ ต่อมาเราก็จะมาเชื่อมตัวที่เหลือใช่ไหมครับตัวที่เหลือเราก็ ดัดสายไฟให้ดีว่าเราจะเอาไปซ้ายหรือไปขวาอย่างนี้นะครับ นี่มันก็จะลงตัวแบบนี้นะแล้วก็ทำการขันสกรูให้แน่นอย่างนี้เลยนะครับวางให้ได้ตำแหน่ง แล้วเราก็ใช้กาวยึดเหมือนเดิม นี่นะครับ ตอนนี้มันจะยังไม่แข็งแรงนะครับเดี๋ยวพอมันอยู่ในล็อก ที่เราเจาะแผ่นอะคริลิกไว้มันจะบังคับไปในตัวนะครับมันจะแน่นไปเลย แบบนี้นะครับเราก็ ยึดให้ดี ส่วนมากปลั๊กรุ่นใหม่มันจะเป็นแบบกดนะเพื่อนๆเป็นใช้แบบกดเข้าไป นี่แล้วเราก็วางลงไป แบบนี้เลย จัดให้พอดีนะครับตอนนี้มันยังต้องบังคับ นิดๆนึงนะครับว่า มันหลวมไปไหม หรือว่ามันไม่แน่นถ้าเรามั่นใจแล้วเราก็ใช้ปืนกาว ยึดไปเลยนะครับตอนนี้เราบังคับให้แน่นเลยนะครับ นี่วางลงไป ตามนี้เลยนะครับ โอเค แบบนี้นะแล้วเราก็วางดูอีกทีหนึ่งก่อนที่กาวมันจะแข็งตัวนะครับ เราก็ใช้ไขควงบังคับได้ นี้ ให้มันขึ้นมาให้สุดเลยนะครับเพื่อที่มันจะล็อกให้แน่นแบบนี้เลย แล้วเราก็เก็บงานด้วยปืนกาวแบบนี้นะครับ ต่อมาเราก็จะมาเทสว่า ปลั๊กไฟแต่ละตัวที่เราทำการเชื่อมเข้าไปแบบนี้มันจะใช้งานได้ทุกตัวหรือเปล่า เราก็ต้องมาเทสด้วย ไฟที่จ่ายมาจากแหล่งจ่ายไฟนะครับ ตรงนี้ก็ต้องระวังนะเพื่อนๆ แต่ลุงตุ้ยก็มีเบรกเกอร์ตัดอยู่แล้ว แต่ว่า ถ้าเราไม่ประมาทจะดีที่สุด ตอนนี้มีไฟอยู่นะครับที่เบรกเกอร์ นะครับ แต่ในปลั๊กข้างล่างนี้จะยังไม่มีไฟนะครับ เพราะว่าเรายกเบรกเกอร์ลงอยู่เป็นปิดนะครับ มันยังปิดอยู่ เพราะฉะนั้นตำแหน่งนี้ ปลั๊กทุกตัวที่เราทำจะต้องไม่มีไฟนะครับ เห็นไหมครับ ไม่มีไฟ ไม่ว่าจะเป็น N หรือ L ต้องไม่มีนะครับ นี่ไม่มีไฟเลย เมื่อเช็ค ถ้วนแล้ว เราจะมาทำการยกเบรกเกอร์ขึ้นนะครับ ตำแหน่งข้างบนนี้มันจะมีไฟอยู่นะครับ แต่มันจะไม่ลงมาข้างล่างเพราะเราปิดอยู่นะครับ ตอนนี้เราจะยกขึ้นแล้วนะครับ นี่ ต่อไปนี้ปลั๊กไฟต้องมีแล้วนะครับ มันจะต้องมีไฟจ่ายมาแล้วนะครับ นี่เห็นไหมเพื่อน จ่ายมาต้องจ่ายมาเส้นเดียวนะครับ นี่ N จะต้องไม่มี L มีไหม มี แต่ต้องมีไฟนะครับ ตัวที่1มี N ต้องไม่มีนะครับ ถูกต้อง อันที่2ก็เช็คไปทุกอันเลยนะครับ L มีไหมครับ มีกดเข้าไปต้องมีไฟโชว์อย่างนี้นะครับ N ไม่มี นะครับ L นี่ line มี นิวตันไม่มีนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ลายด้านบนต้องมีไฟนะครับ นี่ไฟโชว์อยู่ที่ไขควงตรง นิ้วลุงตุ้ยนะครับ ตรงนี้ต้องมีไฟ อันนี้ต้องไม่มี เพราะฉะนั้นอันนี้ใช้ได้แล้วนะครับ สมบูรณ์แบบการทำงานของเขาเป็นปกติแล้วนะครับ เมื่อเรามั่นใจแบบนี้แล้ว นี่เพื่อนๆ เราก็ดูให้ดี แต่การที่เราจะทำขั้นตอนต่อไป <laughs> เพื่อนเราต้องดึงปลั๊กไฟออกด้วยนะครับ ทุกครั้งที่เราทำนี่แบบนี้นะครับ มันก็จะเหลือข้างๆอีกใช่ไหมครับ ที่เรายังไม่ได้ติดอีกด้านหนึ่งเราก็ทำการติดให้เรียบร้อย มันถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ นี่เราก็ติดเข้าไป ใช้กาวเข้าไป นาบลงไปแบบนี้นะครับ เพราะเราวัดมาพอดีแล้ว แล้วก็กดให้มันแน่นแข็งแรงก่อนนะครับ เมื่อถึงขั้นตอนนี้แล้ว ตอนนี้เราก็สามารถลอกกระดาษที่ปิดอยู่บนแผ่นอะคริลิกออกได้นะครับ เพราะว่าเราจะต้อง ใส่เข้าไปแล้วก็ยึดด้วยน็อต เพราะฉะนั้น รูที่เราจะเจาะ4รูตรงนี้มันสำหรับ ขันสายไฟที่มันอยู่ตรงเบรกเกอร์นะครับ เราวัดมาขนาดนี้แล้วเราก็เจาะลงไปแบบนี้เลย เพื่อเอาไขควงเข้าไปได้นะครับ เวลาเราจะทำการขันปลดหรืออะไรก็แล้วแต่ เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง ลอกกระดาษตรงนี้ออก ทั้งสองด้านเลยนะครับ แล้วเราจะวางลงไป ตามตำแหน่งที่เราทำไว้นะครับ แบบนี้ มันก็จะพอดี แล้วก็ เล็งให้ตรงเลยนะครับ ยึดให้ตรงแล้วเราก็เจาะรูเพื่อที่จะใส่สกรูน็อตให้มันแน่นขึ้นเลยนะครับ เพื่อที่เวลาเราใช้งานมันจะแข็งแรงนะครับ ปลั๊กพวกนี้ต้องแข็งแรงนะเพื่อนๆมันจะทำ แบบอ่อนแอไม่ได้นะมันเป็นปลั๊กไฟที่อันตรายอยู่นะครับถ้าเรารู้เราเข้าใจก็จะปลอดภัยนะครับแต่ลุงตุ้ยก็ทำมา ด้วยความไม่ประมาทนะครับเพื่อนๆอันนี้ลุงตุ้ยบอกก่อนนะครับว่ามันเป็นแนวทางนะเพื่อนๆเพื่อนอาจจะไปทำทรงอื่นก็ได้แต่ลักษณะก็จะต้องเป็นอย่างนี้นะครับก็คือรู้สาย L สาย N เราเข้าใจตรงนี้มันก็จะง่ายนะครับอันนี้เราก็ลอกกระดาษออก เพราะฉะนั้น ข้างล่าง จะลอกหรือไม่ลอกก็ได้นะครับอันนี้แล้วแต่เพื่อนๆเลยแต่ลุงตุ้ยจะลอกขอบมันเฉยๆแบบนี้นะครับ เนี่ยมันก็จะเป็นใสๆแบบนี้เลยแล้วก็ลอกออกแบบนี้เลยนะครับ นี่เมื่อได้แบบนี้แล้วเพื่อนๆ ตรวจเช็คให้เรียบร้อยตรงนี้นะครับ เราก็ทำการเจาะ สว่านตรงนี้เข้าไปแล้วก็ใส่น็อตยึด ด้านบนด้วยนะครับนี่ตรงนี้มันก็จะทำให้แข็งแรงขึ้น มันก็จะออกมาหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะเพื่อนๆเพื่อนอาจจะทำได้สวยงามแต่นี่ลุงตุ้ยทำใช้งานนะครับลุงตุ้ยทำใช้อยู่กับบ้าน นี่เราก็เทสดูเลยนะครับว่ามันต้องกระฉับกระเฉงแบบนี้เลยนะแน่นด้วยแบบนี้ ได้ทุกอันเลยนะครับ เมื่อได้แบบนี้แล้ว เราก็ เช็ดทำความสะอาดไปก่อนนะครับ1รอบ ต่อมาเราก็จะมาติด เต๋ารับ ไฟแบบนี้นะครับ จริงๆแล้วนะเพื่อนๆเราจะต้องต่อสายไฟออกไปเป็นปลั๊กยาวๆก็ได้นะแต่ว่าลุงตุ้ยจะใช้งานแบบอื่นก็เลยต้องทำแบบนี้นะครับเพื่อนจะต่อเป็นสายไฟทีเดียวออกไปเลยก็ได้นะครับอันนี้แล้วแต่เราจะกำหนดเขานะครับ ลุงตุ้ยก็ทำให้ดูเป็นตัวอย่างเฉยๆนะ ถ้าเพื่อนยังไม่ค่อยเข้าใจก็อย่าเพิ่งทำนะครับดูคลิปลุงตุ้ยไปศึกษาไปด้วยกันลุงตุ้ยก็ มีความรู้นิดๆหน่อยๆก็มาแบ่งปันให้เพื่อนๆนะครับเพื่อที่เราจะได้ ทำปลั๊กไฟใช้เองแข็งแรงแบบ เหมือนกับว่า เราต้องการลักษณะไหนการใช้งานเราก็ออกแบบของเราแบบนี้นะครับ นี่เราก็แบ่งปันกันแล้วเราก็ต่อสายไฟแบบนี้ เมื่อเราจะใช้งานใช่ไหมครับเราก็ เก็บสายไฟออกมาแบบนี้ อันนี้เพื่อ test นะอันนี้ลุงตุ้ยทำเพื่อให้ test ดูว่า เราจะต้อง test แบบนี้นะครับ ต้องดูทุกจุดเลยนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างเฉยๆนะ นี่แล้วเราก็เสียบปลั๊กไฟเข้าไปแบบนี้ แล้วมันก็จะทำงานเป็นปกติแบบนี้นะครับทุกส่วนที่เราทำขึ้นมามันต้องใช้งานได้นะครับ อันนี้ลุงตุ้ยก็คิดว่าไม่ประมาทแล้วเราพร้อมที่จะทำงาน อันนี้มันจะเสร็จแล้วนะครับเราจะต้องเทสขั้นตอนสุดท้ายเพื่อให้มั่นใจว่าเราจะเอาไปใช้งานได้จริงนะครับเราก็ทำการเปิดสวิตช์เลยนะครับ อันนี้ต้องระวังแล้วนะครับ อันไหนที่เป็นโลหะเราไม่จำเป็นอย่าไปโดนนะครับแต่ถ้าจะโดนจริงๆก็ต้องวัดไฟดูก่อนนะครับอันนี้เหมือนแรกเลยนะครับที่ลุงตุ้ยบอกแล้วว่าถ้าเรายังไม่ยกเบรกเกอร์ขึ้นไฟต้องไม่มีนะครับ นี่ตามนั้นเลยเห็นไหมครับ ไม่มีไฟ อันนี้ก็ต้องไม่มีนะครับตรงเบรกเกอร์2อันนี้ก็ต้องไม่มี เพราะฉะนั้นเรายกขึ้นแล้วนะครับต่อไปนี้เป็นปลั๊กที่สมบูรณ์แบบแล้วนะครับ ตามนี้เลยนะครับนี่ เห็นไหมครับ L คือสายลายต้องมีไฟใช่ไหมครับ แตะได้เลยแบบนี้ เป็นอันถูกต้องนะครับนี่คือใช้งานได้ สายนิวตันต้องไม่มีไฟโอเคจบ ก็คือครบบริบูรณ์เมื่อได้แบบนี้แล้วเดี๋ยวลุงตุ้ยลองใช้งานดูเลยนะครับอันนี้เป็นปืนกาวเราสามารถเปิดดูได้เลยนะครับอันนี้เขาทำงานแล้วนะครับ แล้วเราก็ดู ช่องต่อไปทุกอันเลยนะครับนี่ เสียบอันไหนก็ได้นะครับ แล้วเราก็เปิดสวิตช์ เห็นไหมครับมันก็ทำงานเป็นปกติเลยนะครับ เป็นปลั๊กที่ใช้งานได้เลย เทสตัวนี้ดูอีกอันนึงก็ได้นะครับ เห็นไหมครับ อันไหนก็ได้หมดเลยอย่างนี้นะครับ ก็เป็นอันสมบูรณ์แบบนะเพื่อนๆ นี่คือสิ่งที่เราทำขึ้นมานะครับ ลุงตุ้ยก็มาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆอันนี้คือที่ลุงตุ้ยบอกเมื่อกี้เนี่ยเราจะต่อสายตรงนี้เข้าไปทีเดียวเลยก็ได้เป็นปลั๊กสายยาวๆแบบนี้นะแต่ปลั๊กตัวนี้ลุงตุ้ยจะเอาไปทำงานโดยเฉพาะก็ต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะครับ ที่ทำขั้นตอนแบบนี้นะ โอเค ก็เป็นอันใช้งานได้นะครับ เพื่อนๆจะทำตามก็ได้หลังจากนั้นแล้วเราก็ใช้ ทินเนอร์เช็ด เมจิที่เราขีดไปเมื่อกี้นี้นะครับเพื่อความสวยงามแบบนี้เลยก็เป็นอันสมบูรณ์แบบนะครับ ใช้ได้เลย นี่ แข็งแรงด้วยนะครับนี่ กันน้ำก็น่าจะได้แต่ว่าเราใช้ในที่ร่มนะครับเราไม่ได้ไปใช้กลางแจ้งแบบนั้นนะครับ โอเคคลิปนี้ ลุงตุ้ยก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับถ้าเพื่อนชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับลุงตุ้ยพาทำด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอพระเจ้าอวยพรให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ให้มีสันติสุขความชื่นชมยินดี มีความรักในครอบครัวคิดทำสิ่งใดก็ประสบความสำเร็จทุกประการนะครับ สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยมั่งคั่งกันทุกๆคนเลยนะครับ สวัสดีครับ